เหรอ
อ่าครับครับนะเพราะว่าจำกัดอยู่คณะสงฆ์และคณะสงฆ์ก็อยู่ในจำพวกพวกนอกนอกสังคมครับ พวกอยู่นอกสังคมก็ก็เลยสังคมในสังคมไม่ยอมรับเพราะว่าเพราะว่าเพราะเพราะว่าศาสนาพุทธมันจำกัดอยู่กับนักบวชครับ นี่ประเด็นที่เขาจับที่ท่านไทซุยพูดครับ แล้วก็ไอ้อย่างหนึ่งเออเพราะว่าท่านท่านยังไม่มี background เกี่ยวกับพระสูตรมหายานถ้าท่านมีโอกาสนะครับนะเอ่อมีมีพระสูตรพอดีท่านท่านไทซุยก็ศึกษาแล้วก็มีการเทศพระสูตรหนึ่งชื่อวิมลเกียรตินิเทศสูตรซึ่งในพระสูตรนี้นะครับนะฆราวาสเป็นคนแสดงธรรมแล้วก็เป็นลัทธิของพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ครองเรือนกับใจเจียผูซะนะครับเน้นตรงนี้นะครับใจเจียผูซะพระโพธิสัตว์ผู้ครองเรือนนะครับนะก็คือท่านวิมลเกียรติสามารถเทศน์ต่างๆได้แล้วก็ท่านไทซุยก็เอาแนวนี้ครับเข้ามาประยุกต์ด้วยเพราะว่าตอนโน้นนะครับนะประเทศจีนกำลัง
อืม
ปฏิรูปการปฏิรูปสังคมไอ้ปฏิรูปการเมืองใช่ไหมครับนะแล้วก็ท่านไทซุยก็เห็นว่าศาสนาพุทธก็ต้องประยุกต์โดยเฉพาะให้มีอะไรทางทาง ทางโยมมีมีมีบทบาทมากขึ้นไม่ใช่จำกัดอยู่เฉพาะพระนะครับนะนี่นี่คือ
อืม อืม
นะครับ ครับซึ่งผมคิดว่าไอ้ประเด็นนี้เมืองไทยไม่มีคือศูนย์นะครับนะผมยกตัวอย่างนะครับนะในพุทธสมาคมในในในเอ่อในพ้นทะเลเช่นว่าในมาเลเซียนะครับนะพุทธสมาคมเจริญว่าเป็นเป็นกิจกรรมของฆราวาสทำหมดครับ
โอ้
เพราะว่าพระกับภิกษุณีมันน้อยนะครับนะแล้วบางทีก็ไม่มีความรู้ด้วยนะครับนะ ไม่ไม่มีความรู้ก็เลยไม่ได้เผยแพร่แต่ว่าบทบาทโดยเฉพาะในมาเลเซียนะครับนะฆราวาสเป็นคนเผยแพร่ศาสนาพุทธครับนะในในมาเลเซียครับอันนี้คือแบบที่รับมาจากเอ่อรับมาจากของท่านไทซุยครับในเมืองไทยโชคไม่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 มีบทบาทอย่างนี้ครับนะเมืองไทยไม่มีนะครับนะ
อืม ของเราเป็นโชคดีไปอีกแบบคือมีพระเป็นผู้นำของพุทธบริษัทด้านเดียว ใช่ไหม
ครับแต่
ด้านอื่นก็เลย
ใช่ครับแต่
หย่อนลง
ใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่อย่างหนึ่งครับคือเนื่องจากว่าพระไม่ได้ปรับเรื่องภาษาครับนะยังเป็นภาษาโบราณนะครับนะพระยังไม่มีไม่มีเทคนิคที่จะพูดให้คนสมัยใหม่ฟังอะไรนองนี้นะครับผม
เออ ยัง
นี่นะครับนะ
พูดบาลีสวดบาลีสวดมนต์บาลีอะไรอย่างนี้หมดเลยเนาะ
ครับแล้วไม่แล้วก็ศัพท์อะไรเช่นว่าเอ่อ การการงานชอบอะไรชอบต่างๆนะไอ้คำว่าชอบชอบผมคิดว่าคนจำนวนมากก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมคิดว่าอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับนะมันถือว่าจะแปลเป็นไทยก็เป็นไทยแบบสำนวนพระกับสำนวนวัดนะครับซึ่งคนปัจจุบันเขาฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกันแล้วบางบางคนนะครับโดยเฉพาะเด็กหนุ่มก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกอะไรอะไรชอบชอบชอบนะครับเขานึกว่าชอบเกลียดหมายถึงชอบตรงข้ามกับเกลียดอะไรนี้คือคือพระพระเราก็ไม่นั้นและผมก็เคยได้ยินจากเพื่อนพระด้วยกันสมัยตอนที่ยังบวชอยู่นะครับก็บอกว่าที่กรุงเทพก็มีวัดบางวัดที่ทำกิจกรรมแบบ สังคมสงเคราะห์เช่นมีการรักษาคนไข้อะไรแล้วก็มีทีวีนะครับไม่รู้วัดอะไรที่แถวแถวกรุงเทพนะครับนะแล้วก็ถูกทาง หลวงปู่อะไรทางวัดทางหลวงปู่ อะไรที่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 มีชื่อเป็นพระอรหันต์นะ ครูครูหลวงหลวง
อ่าไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ไม่ต้องเอ่ยชื่อบอกพฤติกรรมมาก็แล้วกัน
อะไรหลวงปู่ อ่า เขาเขาวิจารณ์บอกว่าอุ้ย มัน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 ผิดผิดอะไรผิดอาจาระของสงฆ์สงฆ์ไม่ควรจะมาทำกิจกรรมทางสังคมในทำนองนี้นะครับนะควรมุ่งปฏิบัติจะสำคัญกว่านะครับนะ เออนี่ก็คือภาพที่เห็นนะสภาพพระในเมืองไทยนะครับว่า
อ่า
ก็เป็นแบบ
ยึดแนวธรรมวินัยยึดแนวจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลเยอะมากเนาะ
มุ่งมุ่งแต่ปฏิบัติ กับกับเออเรื่องอย่างหนึ่งนะครับ
แต่ว่าแนวของ พระพยอมอะไรพวกเนี้ยซึ่งลงมาติดกับชาวบ้านอะไรพวกเนี้ยกลับไม่ได้รับ คุณค่าไปมองว่าเป็นสังคมสงเคราะห์อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากนะ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะ เช่นไอ้ไอ้นี่อาจจะไม่ดีแต่ว่าเป็นคำที่คนไทย คนไทยชอบถามเหลือเกิน เห็นพระไปเดินขบวนผมไม่ได้ว่าพระเดินขบวนดีนะครับแต่แต่ยกตัวอย่างว่าแล้วก็มีนักข่าวไปถามว่าเอ้นี่มันไม่ใช่กิจกรรมของสงฆ์ไม่ใช่หรือเนี่ย คือคือคนไทยจะติดกับเรื่องไม่ใช่กิจกรรมของสงฆ์นะครับไม่ใช่กิจของสงฆ์ขอโทษไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยพระจำนวนมากที่คิดจะทำก็อย่าทำดีกว่านะนี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์นะเอเอเรามาอยู่นั่งปฏิบัติธรรมดีกว่ามันก็เลยออกเป็นรูปอย่างนี้ครับนะ
อ่านั่นแหละเมืองไทยมันมีรูปแบบเรื่องนั่งเรื่องสมาธิเรื่องหลีกเข้าป่าอะไรพวกเนี้ยเป็นแนวหลักแนวแนวอื่นก็ไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่นะอันนี้เข้าใจ
อ่าครับ
อยากจะรู้เอาเอาพูดอยากจะให้พูดเรื่องท่านไทชี
ครับครับ
ว่าท่านเนี่ย
ครับครับ
ได้ได้ดึงออกมาเป็นแนวเอ่อ เพื่อสังคมยังไง นะเป็นแนวเพื่อสังคมยังไง ให้พูดลงไปที่ประเทศจีนว่าแต่เดิมเป็นยังไง
ครับครับแล้วก็ผม ครับ
แล้วปรับเข้ามาเป็นยังไงนะ
ครับครับ ครับครับครับจะจะใช่เลยครับจะตอนนี้ก็มุ่งมุ่งกับเรื่องนี้เลยครับพอพอตอนนี้ผมพอจะจับได้ครับเพราะตอนแรกๆนี้ผมยังจับไม่ได้ก็มัวไปแกะตัวโน่นตัวนี้ตอนนี้ผมพยายามอ่านใจความสำคัญไม่ได้ไปแกะตัวเล็กตัวน้อยครับแต่พอพอจะ
เออนั่นแหละดูดูที่ตัวเนื้อหาว่าท่านเนี่ยดึงลงมาแล้วก็
ครับ
ที่ที่คราวที่แล้วพูดอะได้ดีมากว่าเอ่อก่อนหน้าที่ท่านจะมามี บทบาทสูงเนี่ยพุทธศาสนามันกลายเป็นเรื่องสวดมนต์แล้วก็ขึ้นไปอยู่ในระดับของ เอ่อการเคารพยกย่องอยู่บนหิ้งมากนะอีกส่วนหนึ่ง
ครับครับ
ก็เหมือนกับเป็นเซนเป็นอะไรเข้าไปอยู่ในป่าเลยแต่ท่านบอกว่าให้เอากลับมาอยู่ในมวลมนุษย์ Engaged Buddhism เป็นเหลินเจียนฝอเจ้าอะไรพวกเนี้ยท่านพูดในขอบเขตแค่ไหนแล้วก็ขยับลงมาเป็นท่านอินซุนเนี่ยขยับออกมาอีกขอบเขตหนึ่งไหมหรือว่าเหมือนกันหมดหรือว่าแตกต่างกันตรงไหนตรงเนี้ยเป็นจุดรอยต่อที่สำคัญแล้วพอไปถึงไต้หวันเนี่ยมันเป็นภาพที่โอ้โห
อ่าทำนองนั้นครับ ครับ ครับครับ
งดงามหมดเลยเป็นเอา พรหมวิหารสี่มาขยายเป็นแปดรอยเท้าเป็นแปดหน่วยงานเป็นแปดกรมแปดกระทรวงแบบพุทธเลย ตรงเนี้ย
ครับครับ
มันมันต้องไปเริ่มต้นที่ว่าท่านไทชีเนี่ยท่านพูดแค่ไหนแล้วมาเบ่งบานที่ท่านอินซุนแค่ไหนแล้วไปเติบโตเป็นรูปธรรมอันเนี้ยอันเนี้ยผมต่อได้เลยว่าฉือจี้เนี่ยผมได้ดูแบบค่อนข้างจะละเอียดมากนะ
ครับ ครับครับเอ่อ
แล้วเราตอนท้ายๆแล้วเราค่อยมาเทียบกับทางเมืองไทยเนาะ
ครับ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 ผมก็ขอบใจมากครับที่ท่านเปิดโอกาสให้ผมได้ได้ขุดขุดคุยศักยภาพขึ้นมานะครับก็ขอบพระคุณมากเลยครับนะเออและอย่างหนึ่งผมขอขอนะครับนะว่าต่อไปนี้เรามาเล่นตั้งกติกาการเล่นเกมดีกว่านะครับนะขอโทษ
นะผมก็